มาดูกันนะครับว่าแรมแบบไหนควรจะเก็บไว้ แล้วก็ อันนี้ไม่เรียกแรมเรียกการ์ดจอแรมก็มี หลายตัวแหละแต่ไม่อยากเอาไป มีหลายตัวมีเยอะอยู่ครับแต่ไม่อยาก ออกไปเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างธรรมดาเฉยๆตัวที่จะเก็บไปทำเองนะครับ ตัวที่จะเก็บไปทำเองนะครับ ได้มาจากอะไรผมก็ไม่ทราบได้มันเยอะ ตัวนี้ครับ เห็นไหมตัวมี IC เนี่ย เยอะๆ นี่เอาไปทำเองนะครับไม่ต้องขายแบบโล 1,000 5,600 อะไรอย่างเงี้ยไม่ขายนะครับนี่เอาไปทำเองนะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับเล็กๆประมาณสัก2 เซน ประมาณนี้ ไม่ได้ IC ตีนตะขาบ แต่มันต้องทำ2อย่างไงแรมเนี่ยมันต้องทำทั้ง สกัดทองที่มองเห็นได้กับสกัดทองที่มอง ไม่เห็น เนี่ยครับ ตัวนี้เอาไปทำเองตัวอย่าง นี่อะ คล้ายๆการ์ดคล้ายๆอะไรมาจากโน้ตบุ๊ก เนี่ยควรจะเก็บแล้วมันอยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยครับ ที่มาจากโน้ตบุ๊กเก็บไว้ครับ เอาไว้ไปทำเองนะ อันนี้แรม ถ้ามันตัวใหญ่หรือมันยาวอะไรเงี้ยผมก็ตัดเอ้ยไม่ใช่ไอ้การ์ดจอ ถ้ามันตัวใหญ่หรือยาวผมก็ตัดเอาแค่นี้ครับ ส่วนที่เหลือผมเอาไปขายเป็นบอร์ดรองครับ นี่ อันนี้เป็นเคลือบทองนะครับเคลือบอย่างอื่นใช้งานไม่ได้นะครับต้องเป็นทองอย่างเดียวเลย ผมก็ตัดเอาแค่นี้เดี๋ยวหน้าผมก็เป็นบอกรอง นี่ก็แรม แต่แรมตัวนี้มันต้องไป หลายโลครับเนี่ยนะ แรมธรรมดาเนี่ยจะเอาไปแบบไปสกัดเอาตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ต้องสกัดด้วยนะครับ ตัวร้อยขาเนี่ยต้องสกัดด้วยนะไม่ได้สกัดแค่ตัวนี้แล้วจบเลยนะมันต้องแกะต้องอะไรกันอีกวุ่นวายเลยครับตัวนี้ถ้าขายเป็นกิโลได้ก็ขายเป็นกิโลแต่จะมีคนเขาเล่นเยอะอยู่ เขาจะเล่นแบบจำนวนคนเล่นแบบจำนวนเขาจะซื้อแพงหน่อย เพราะว่าเขาได้จำนวนเขาก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนการ์ดตัวนี้นะครับผม เห็นสภาพอย่างนี้ เนี่ยตัดออกเลยเนี่ย แถบ ทองเนี่ย ตัดออกเลยครับ ไม่ชัดปะเนี่ย แถบเนี่ย เคลือบทองเนี่ย ตัดออกเลยครับ แล้วเอาไปขายเป็นบอร์ดรอง ที่เหลือเอาไปขายเป็นบอร์ดรองนะครับ แต่เราตัดเอาแค่ตัวเนี้ย แต้มทองแต้มอะไรไว้เนี่ย ผมทำแบบนี้ไง แล้วนี่ signature เลยนะครับ ตัวนี้ควรจะเอาไปทั้งตัวเลยนะครับ เนี่ย การ์ดตัวเนี้ย จะเป็นการ์ดเกมการ์ดอะไรก็ช่างเนี่ย ชุบทองหมดเลยนะครับ ขาตีนเนี่ย ตามรูน็อตรูอะไรเนี่ยครับ เนี่ยดูเนี่ยรูน็อตเนี่ย เป็นทองหมดเลยนะครับ เคลือบทองหมดเลยนะ ขาตีนตะขาบนี่เป็นทองหมดเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้เอาไปทำทั้งหมดเลยครับเนี่ย เอาไปทำทั้งหมดเลย เอาได้ ตัวนี้ตัวเก็บเลยนะครับผม เก็บเลย นี่ตัวเก็บเลยครับเนี่ย ขาเคลือบทองเท่านั้นแหละครับผม มีใครไปพ่นสีได้อะ เนี่ยเก็บหมดเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้เก็บเลยไม่ขาย เอาไปทำเอง นี่การ์ดจอ โอ้ตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ ไม่แกะเหล็กออกนี่เขาให้เป็นบอร์ดรองนะครับ มันเป็นอย่างนี้ เราตัดเอาแค่ตัว เคลือบทอง ไว้ไปทำเอง ตัดปุ๊บ <coughs> เรามาถอดไอ้ปีเนียมตัวนี้ออก มันจะเป็นสแตนเลสปีเนียมก็ไม่รู้ ไม่ได้ test ดูเอาถอดเหล็กนี้ออกปุ๊บ มันจะเหลือเป็นบอร์ดรองครับเนี่ย ถ้าไม่มีเนี่ยตัวนี้แหละ นี่ครับ มันจะเหลือแบบนี้ สภาพนี้จะเหลือเป็นบอร์ดรอง <coughs> ให้คุณเอาไปขายเป็นบอร์ดรองเลยครับ เอาไปทำอย่างอื่นไม่คุ้มครับ ต้องมาแกะไอซง IC อีก ไม่ มันไม่รู้ว่าคุณจะมีกี่โลไง จะมี IC กี่โล จะมีอะไรแบบ กี่โล คุณจะมีของเป็น อย่างละ500โล อย่างละ10โล อย่างละ20โล อย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ มันหายาก <coughs> แต่ก็เป็นไปได้ครับ เปิดร้านรับซื้อให้ราคาแพงๆแต่อย่างพวกเราอ่ะ คนธรรมดาทั่วไปนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ตัดตัวนี้ออก แล้วเก็บไว้เอง แล้วเอาพวกเนี้ยไปขายเป็นบอร์ดรอง เนี่ย ไปขายเป็นบอร์ดรองครับ แต่เราตัดเอาตัว เนี่ย เคลือบทองตัวนี้ออก เอาไว้ไปทำเอง อันนี้พูดถึงคนจะเอาไปทำเองนะ ของเราต้องมีความฝันใช่ไหมล่ะ ต้องเอาไปทำเอง ต้องได้เยอะ เราต้องตัดเอาตัวนี้ไว้ มันจะได้มากได้น้อยก็ช่าง ปีหนึ่งจะเก็บได้น้อยก็ช่าง ปีหน้าก็หาใหม่ เนี่ยครับ เป็นความรู้นะครับทุกคน ผมก็พอมีอยู่ มันก็เยอะ มันก็มีหลายอย่าง แต่ผมไม่เอาไป ผมรู้ ผมก็ พิสิก กับตัวเองเหมือนกันว่า เออตัวไหนได้ไม่ได้เงี้ย ไม่ได้มุ่งแต่ จะซื้อบอร์ดไปแล้วก็ มโนเอาเองว่าตัวเองจะได้แบบ <coughs> ตัวเองจะได้แบบเยอะจะรวยเลยอย่างเงี้ย ถือไปนิดนึงเนี่ยได้กำสองกำอย่างเงี้ย แล้วคุณคิดดูล่ะค่าโรงแรมค่า ที่พักค่าข้าวที่ไปทำค่าที่ลา นอกจากจะเป็น ยูทูบเบอร์ไปด้วยมันต้องทำรวมๆกันด้วยเป็น ยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็เป็นแบบ ทำแบบเฟซบุ๊กอะทำเรียกทำอะไรผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมันต้องทำด้วยนะครับมันต้องทำทุกอย่างอะ ควบคู่กับยูทูบเบอร์ถึงไม่ได้อะไรได้ ผู้ติดตามได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็พอได้อะ ดูนะผมเก็บเฉพาะพวกอย่างเงี้ยนะความจริงเก็บไว้เยอะถือมาแค่เนี้ยถือไม่ไหว มีหลายอย่างก็แหละ ถ้าใครติดตามผมเดี๋ยวเจอวันที่ผมเอาไปทำจริงๆอ่ะ หรือผมจะไลฟ์ สดอีกทีนึง ขอบคุณครับผม